วันนี้เราจะมาสอนภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวกับบ้านนะครับคำศัพท์เกี่ยวกับห้องรับแขกเป็นญี่ปุ่น ห้องรับแขกเป็นภาษาญี่ปุ่นพูดว่า living room living room ที่ห้องรับแขกจะมีอะไรบ้าง มาดูกันคำแรกโซฟาโซฟาแปลว่าโซฟานะครับ 椅子แปลว่าเก้าอี้นะครับ 椅子椅子ต่อไป テーブルテーブルแปลว่าโต๊ะ テレビテレビแปลว่าทีวีนะครับ テレビต่อไป エアコンエアコンแปลว่าแอร์นะครับ เอะ เอะแปลว่า รูปนะครับเออในห้องรับแขกมีหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับ โซฟา 椅子テーブルテレビエアコンเอะทุกคนจำได้ไหมครับคนที่จำได้ตอบในคอมเมนต์ได้เลยนะคะบ๊ายบาย